ไม่วไม่ต้องแข่ง2 2อ๋อมาแล้นี่ไตอนนี้อ่ะตัวอ่ะมันรองหน้าดอ๋อ ก็หนูก็ได้มีตัดโหถ่ายก็ธรรมดา <sussurra> <coughs> มันก็ไปถ่ายที่คนละฝั่งอ,อูหนุ่มยโสไม่ถ่ายไปละ